โอ้โห
เมื่อตะเพื่อไปยิง
ไอ้ไม่ได้เลย
ตัวนั้นจะไปคนเดียว
จบมาแล้ว
นี่ครับผมปลากระสงครับผมจนใจนะครับพี่น้อง ส่วนปลากดก็ติดมาด้วยเมื่อกี้หลุดนะผมกำลังยิงมาแล้วลายมาแล้วครับพี่น้องตั้งกุดตั้งปลาช่อนครับดูนี้2ตัวครับ
อย่าได้วิ่งดู แล้วก็ออกไกลแก่แต่
ไม่ดีเลย
นัดเดียวได้ปลา2ตัวพี่น้อง
ไม่
มัน หัวละ สวัสดีครับผมสวัสดี ช่องพรานไลท์ครับผมสวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ วันนี้ไม่ได้มาตีผึ้งนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็หยุดการตีผึ้งมาสักระยะนะครับผมเพราะว่า ผึ้งมันยังไม่มีน้ำหวานนะผมวันนี้เราก็พากันมาเข้าป่า กับปีต้อยเม็ดและก็ปีเม็กตัวจิตของเราครับผมเพื่อที่จะมาหาปูหาปลาอะไรประมาณนี้ครับผมมาส่องกบ เพื่อที่จะมาทำอาหารกินกันในป่านะผมวันนี้ก็ เป็นวันที่ 12 เมษายนนะครับผม พรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์นะครับพี่น้องขอให้ทุกท่านก็ happy กับวันสงกรานต์นะผม มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ปราศจากโควิดนะครับพี่น้อง โอเค มาดูพี่ต้อยเราเม็ดเรายิงปลาดีกว่าพี่น้อง มาแล้วครับท่านผู้ชมครับผมก็มาดูพี่ต้อยเราเม็ดยิงปลานะครับพี่น้อง โอ้แล้วนะครับผม ดูน้ำใสนะครับผมไม่เห็นปลาตัวครับผม ไม่รู้จะมีปลาไหมพี่น้องได้ชมไหมผม อ๋อ โอ้โห ตีน้ำอย่างกระจายเลยครับพี่น้อง ไม่ใช่ปลาครับผม เท้าคนนะครับ
ยิงแล้ว
ปรากฏ ยิงแล้วครับพี่น้อง
ยิงแล้วครับยิงเลยยิงเลยไปดูไปดู
โอ้โหน้ำ
ยิงปลากระจกเนี่ยเลย
กระจาย ตาจนใจ
ผมเลยว่าไม่รู้
อ๋อเรายิงผู้เราออกไม่ได้
วิทย์ยังเสื้อตัวนี้
ลวง
เพื่อตำเพื่อเลยไปยิง
ไอ้หลุดมือ
ตัวนั้นจะไปคนเดียว
จบมาแล้ว
นี่ครับผมปลากระสงครับผมจนใจนะครับพี่น้อง ส่วนปลากดก็ติดมาด้วยเมื่อกี้หลุดนะผมกำลังยิงมาแล้วลายมาแล้วครับพี่น้องตั้งกุดตั้งปลาช่อนครับดูนี้2ตัวครับ
อย่าได้วิ่งกู แล้วก็ออกมาแกแต่
ไม่ดีเลย
นัดเดียวได้ปลา2ตัวพี่น้อง แต่กลับมายิง2นัดครับเพราะมันหลุดครับผมมาตรงบักดู นี่นะครับผม
หัวหนูหลายมัน
2ตัวแรกครับผม เก้าลูกตานะผมปลากด เป็นปลากระสง
ที่อยากดูแล
หวังที่2ครับพี่น้อง
เยี่ยมเรื่องอะไรเลย
เดินเลยเลย หวังแรกด้านล่างนะครับผมได้มา2ตัวครับผมปลากดกับปลากระสง นี่เรามาหวังที่2ตอนนี้กำลังจะยิงปลาปวงครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็กระสงครับกระสงสวยว่าจะได้ไม่ได้ครับ
น่าจะ ลุยกันต่อพี่น้องเมื่อกี้พลาดไป1ดอกแล้ว ยิงแล้วไหมยิงแล้วติดไหม
ก็ชัวร์ไง
เห็นตัวแล้ว
นี่
โอ้โหได้อีกแล้วครับพี่น้อง
ตัวนู้นก็เหมือนกันใหญ่
ไม่เห็นดิปลากระสงครับ ลงไปแล้วไซส์ก็ไม่ต่างกันเลยกับตัวแรกครับพี่น้อง
ไม่ได้วะ
เต่าๆกันนะครับผม ขึ้นมาหมายที่3ครับพี่น้องเป็น ลำไม้ปล่อยมาติดในลำกลองครับผม ตอนนี้ปลาต้อยของเราดำไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะมีปลาไหมครับพี่น้องผมว่าน่าจะมีอยู่ครับผม หมายแบบนี้ปลาชอบอยู่ครับ น้ำนี่ใสมากเลยครับผมดูครับผมสีฟ้าสีเขียวเลย อุ้ยกระซุบอุ้ยชัดเจนปลาต้อย100 เมตร
มันต้องชี้ชัดอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ
อุ้ย ปลากระสูบครับพี่น้อง
โอ้มันซุ่มมาตรงนี้
กูซ้ำหน่อยเฉย
น่าเลย
ลงไปแล้ว ปลากระสูบครับผมส่วนนู้นก็ปลากระสง กระตังนั้นเลยครับผมปลากระกดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเกียงมาอยู่นี่ครับผม คนอยู่นู่นครับผม มันจะมีปลาไหมผมแต่อยู่นี้ครับ
ติดตามชมตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ
รอบนี้เงี้ยวครับ
ขึ้นชื่ออะไร
ไม่มีปลา ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วครับพี่น้องประมาณ 17 นาฬิกาครับผม ก็ยังหากับข้าวอยู่เลยครับผมยังไม่ได้หุงข้าวหรือว่าอะไรเลยนะครับ ได้ปลามาแค่4 ตัวครับผม ตอนนี้ฝนก็ เริ่มจะมืดมาแล้วด้วยฟ้าก็ลั่นนี่ครับผม แม็กซ์กีโอเคพออยู่ครับผมหอยปลาโลหรือว่าหอยชุบนะครับผม ส่วนพี่ต้อยเรา ยิงปลาครับ บอกว่าชื่อปลากดตัวไซส์ใหญ่ครับผม โอ้ไม่ได้ใช่ใหญ่มากก็ตัวประมาณ3 ขีด เฮ้ย
นี่แต่ตายดิ
บรรยากาศก็เริ่มจะมืดเข้ามาทุกที เล็งอีกแล้วครับพี่น้อง อาจจะเป็นปลากดนะครับ ว่ามันอยู่ในขวดหินในโพรงนะครับ ยิง ยังไม่ยิงครับผม ยิงไปแล้วแต่ไม่รู้จะได้ตัวไหม ดูตาน่าจะได้ครับผม ปลากดครับ
อย่างช่วงไหน
ตัวเดียว ตายมาแล้วครับผมปลากดครับพี่น้อง ตัวที่2ปลากด ใส่สวยๆครับผม หักอาวุธออกก่อนนะผมหักเอี้ยงปลาครับผมกันปลาตำนะครับ
ปลาเฮ้ยรักมีเรื่องเหรอ
โอ้ นี่ครับผมตัวเมื่อกี้ครับ วังละตัวครับพี่น้อง ไปกันต่อครับผม เดินหากันไปเรื่อยๆยิงปลาไปเก็บอ๋อยไปนะครับพี่น้อง ก็หมายที่มาวันนี้ก็ เมื่อวานผมก็มาตีผึ้งนะครับพี่น้องแต่ว่ามันแห้วครับผึ้งมันร้างเลยก็ ว่าจะหยุดตีผึ้งไปสักระยะหนึ่งครับพี่น้องครับผม น่าจะประมาณตัดหญ้ารับจ้างตัดหญ้าสวนยางครับผมสักระยะ รอให้ฝนหยุดตกสัก 4-5 วันนะผมแล้วก็มาตีผึ้งกันต่อ <laughs> ปลากระสูงครับโอ้โหตัวใหญ่ครับ ตัวนี้เจอตั้งแต่เมื่อวานครับพี่น้อง มายิงวันนี้ครับ นี่ครับผม
ผมกันดิ
ปล่อยสักรอบครับก็ยิงใหม่
เออ
เดี๋ยวชมพู ลงไปได้ครับผมตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับผม
อยู่กูเจน โอ้ย เวนกู
นี่ครับผมปลากระสูง
ขึ้นอะไรลุก
ปลา
ตุ๊บ
นั่นกระแตนั่นก็อยู่แต่ง่ายกันเนี่ย
ไปไหน
เดี๋ยวก่อน ยิงนะครับท่านผู้ชมครับผม อาจจะเป็นลูกปลากดนะครับ อยู่ใต้ ก้อนดินก้อนนี้นะครับ โอ้ใจร้ายเนาะ
เอาลงไปแล้ว
ตัวเต่าตัวก้อนดู นี่ครับพี่น้องปลากดครับผม คราวนี้ได้กับข้าวแล้วครับพี่น้องกับข้าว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  ต้องหักเงี้ยงปลาออกกันพันปลาตำนะ ไม่ต้องรู้ดิ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยยิงหมดเลย
ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ
เฮ้ยยิงเยอะเจ้าบ่าวนี่
ปลากดครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไปยิงเลยมึงเหรอ
ปลากด 3ตัวปลากระสง3ตัวแล้วก็ปลากระสูบ1ตัวครับพี่น้อง ตามสายห้วยนะผมนี่ก็ประมาณ น่าจะ11 นาฬิกาน่าจะได้แล้วผมก็ใกล้จะมืดแล้ว ไม่รู้จะตัน
ได้อยู่ของผมไม่ได้เลย
ตำกับข้าวไหมครับ ไปกันเรื่อยๆครับท่านผู้ชม
แม่นะดูแม่
โอ้
แม่ดู
โห ขอไป ได้ปลากดอีกแล้วครับพี่น้อง ใจสวยครับผม เดี๋ยว โอ้ใช่ไป โอ้โหนี่ครับพี่น้อง
พี่ลามาลูกร้ายอย่างเดียว
ปลากดอีกแล้วครับกด4ตัวแล้วครับผม สั่งงานโดยบลันต้อย100 เม็ดนะครับพี่น้องวันนี้
วันเนี่ยตายแล้วน้องก็ยังนี่
หามยิงข้าวทับละ ยิงลูกปลากันต่อครับผม ได้ปลาสวยๆครับผมปลากดแล้วก็ ปลากระสงแล้วก็ปลากระสูบ กำลังจะยิงต่อนะครับ
โอ้
ยิงแล้วครับพี่น้องครับผมไม่รู้จะได้ไหม
ย
ลุ้นกันผมว่าน่าจะเอี่ยวครับโอ้ยได้ ยิงมันเจยปะโดด
มึงกันมาอีกมึงวะ
<laughs> ก็เจอปลาวุธ ปลากระสูบอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โหลูกปลากระสูบไม่น่ายิงมันเลย ถ้าเป็นปลาพวงยิงได้กินอร่อยครับ
ตู้เล็ก
ปลากระสูบ
ร่มเด็กรุ่นเว้ยไอ้ยักษ์
ไม่รอมตีกันนะครับงั้น
ปีไงตัวเดียวกักกลักไป
โอ้ย นั่นไง ตัวเล็กปิ๊กกี้หนูครับพี่น้อง ไม่ตันได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูครับผมนี่ตัวนี้ครับผมตัวลายตัวนี้เลยครับ น้ำมันใสครับพี่น้องดูว่าฝนตกไป วันก่อน พอน้ำใสก็ โอ้เลยวัดเป้ดูวู้ปลาพ่วงเป้ โอ้โหตบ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 
หวานเลยเติบอยากไปจนใจกูตุ้มละนวดอุบัติจริง
โอ้ ดูไปดูไปดู ดูนอนเลยนอนเลยดู
เฮ้ย
น้ำก้อนเลย
ตาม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  ตามระยะประชิดปลากระสงครับพี่น้อง
อันนี้หัวก้อนนั่นเลย
นั่นแหละ เหลือแน่
ข้างหลังข้างหลังตรงนั้นนี่
บน เหลือแน่ เจอแล้วครับพี่น้องเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหลานตัวเราบอกว่าเจอแล้วไม่รู้จะเงี้ยวไหมครับผม ยิงแล้วโอ้
โอ ยปืนตีบกันแล้ว
โห ตัวสวยครับพี่น้อง กระสงกระสง ลงไปอีกแล้วตัวนี้เลยครับผม
บนนี้ลังที่ใช่ปะ
เราว่าอยู่มั่งเลย
ว่าเป็นบนนั้นวะ มาตาตะวันโทษนี่หลังวะ
ปลากระสูบอีกแล้วครับพี่น้อง
ไม่ใช่สายลวก โอ้มาแล้ว ไม่นะ
ข้าวหม้อใหญ่เลยครับผมเต็มหม้อนะครับ3คนนะผม ต้องใส่อีกที่นะครับผมเพื่อที่จะ ต้มหยวกกล้วยทำผักนอนครับ นี่ท่านผู้ชมผม2ฟองครับผมหม้อหนึ่งหุงข้าวนะครับผมหม้อหนึ่งแกงครับพี่น้อง อย่าดูเปลือกในนะครับพี่น้องหยวกกล้วยนะครับ <laughs> ข้าวจุกไปนานแล้วครับผม นี่ครับแกงครับผมกำลังเดือดเลยครับ
โอ้โหนะ
โอ้มืดแล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับผมก็มาแบ่งข้าวนะครับผมจะกินข้าวครับผม ก็แบ่งคนละถุงครับพี่น้องก็นี่ครับผมแกงสุกแล้วครับ นี่ก็เป็น ตัวนี้น่าจะเป็นปลากระสูบครับหัวเลี่ยมๆครับพี่น้อง
ตักไปเต็มเลยนะกูเก็บมันเลยเดี๋ยว
ก็ นี่ก็ปลากดนะมาร์ค
ไม่นะตัวนั้นตักไปนี่นะ
นี่ผมปลากดนะผมหัวมันนะครับ
อีกินนักสีหมดเลยอ่ะ
อย่างปลากดนะผมตัดแล้วครับ โอ้ยมีพริกด้วยครับพี่น้องโอ้โห ปลากด นี่น่าจะเป็นปลาพวงครับพี่น้อง
สองนะ
ตัวเดียวเท่านี้ครับปลาพวงครับผม น่าจะเป็นปลากระสูบครับพี่น้องไม่ใช่ปลาพวง
ไม่ได้กู
เมื่อกี้นั่งหลบฝนอยู่แล้วก็ใส่เบ็ดไว้ตางครับผม ได้ปลาจังเงะเลยครับผม ใส่โดยพี่แม็กซ์สุดกิจของเราครับผม ปลาจังเงะนะครับ ดูครับผมใช้กำลังสวยครับพี่น้อง พอจะได้แกงใส่ส้มนะครับ โอ้
ดูได้ดิ
นี่นุ่มมึงตุ๊บเลย
นี่นุ่มมึง
เร็วไหมน้อง นี่ครับพี่น้องปลาจังเงะนะครับ โอ้ยพี่แม็กซ์สุดกิจเราใส่เบ็ดได้หมานจริงๆครับพี่น้องตาเดียวก็ติดเลยครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมก็ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็
แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
ฝนมันตกนะครับผมได้ใบตองมาแล้วก็มาทำเพิงครับพี่น้องพอได้หลบฝนนะครับผมนู่นครับผม
อ๋อ
นั่ง
คือไอ้
ดูดยาเส้นสบายใจครับพี่น้องดูครับผมต่อยร้อยเม็ดเปียกแจกๆเลยครับพี่น้องครับผมดูกางเกงลิงตอดมา
รัว
<laughs> ไว้ที่หัวคอครับผม
มึงอย่านะ
เดี๋ยวล้อจะเบียดกับพี่น้องต้องตอดนะผมมันเปียกครับ นู่นครับพี่แม็กซ์จีเดี๋ยวครับพี่น้อง ดูครับผมได้ใบตองคนละเสียใบครับผมได้หลบฝนครับ เปียกหมดนะผมถึงจะมีใบตองเนี่ยก็เปียกครับพี่น้องครับผมเพราะว่ามันกันไม่ได้ครับผมกันได้
ใบตองหน่อย
นิดหน่อย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวฝนแรงฝนซาก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับผมเดินส่งกบกลับไปด้วยแล้วก็คู่เบ็ดกลับไปด้วยเผื่อว่าจะได้สักนิดสักตัวครับพี่น้อง คลิปนี้ก็น่าจะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วนะครับพี่น้องก็ฝนมันตกแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับผมเดินอย่างเดียวครับ ก็ช่วงนี้ก็สงกรานต์แล้ว ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม